นะครับ จะเข้าสู่การนำเสนอของจังหวัดสกลนครนะครับ เริ่มจากลำดับที่ 9 ครับอำเภอกุดบากครับ
ตั้งใจฟัง
ครับเรียนท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ผู้บริหารจังหวัดทุกท่าน สวัสดีผู้เข้ารับ ฟังทุกท่านนะครับ กับผมนายวรากรปานเพชร นายอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับ ในส่วนของการกับโครงการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนของอำเภอกุดบากนั้นนะครับ ภายใต้การระดม สมองของ ทีมแคสนะครับ เราก็มีในรูปแบบของอำเภอกุดบากโมเดลนะครับ
แคท
อารยเกษตรแก้จน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ของอำเภอกุดบากนั้นประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เรามองเราก็มองไปที่เกษตรมูลค่าสูงกับเกษตรปลอดภัยนะครับ สองตัวซึ่ง การ ขับเคลื่อนของเราเนี่ยเราจะมองไปที่กลุ่มรัฐวิสาหกิจ กลุ่มเกษตรแปลงรวม และก็กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่นะครับ
รัฐวิสาหกิจ
เพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อน
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
เรามามองว่า พืชผัก พืชผลไม้เราสามารถนำมาแปรรูปสร้างมูลค่าได้เช่น
อืม
ไวน์หมากเม่านะครับ หรือแม้กระทั่งผลไม้ในลำดับต่อไปหรือว่าผัก เรามีฟักทอง กลิ่นใบเตยนะครับ
อืม
ซึ่งในอนาคตต่อไปเราสามารถพัฒนาเป็นฟักทองฝน ฟักทองผงนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลำดับแรก ลำดับที่2ในเรื่องของ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
ขึ้นทันทีนะครับ ก็คือประชาชนได้รับการช่วยเหลือ นะครับ อย่างทันท่วงทีนะครับ แล้วก็สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับ จากภาคีเครือข่ายนะครับ ก็ผลกระทบ ด้านบวกนะครับ ก็คือประชาชนลดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับด้าน การช่วยเหลือนะครับโครงการที่3นะครับ เป็นโครงการนี้ซึ่งผมนะครับในนาม นายกสมาคมนะครับ ก็ ทำโครงการนะครับ ร่วมกับ หน่วยงานราชการภาคีเครือข่ายนะครับ เป็นโครงการภูพานบ้านหลังสุดท้ายนะครับ โดยทางสมาคมเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ และภาคีเครือข่ายนะครับ เป็น โครงการที่ช่วยเหลือนะครับเรื่อง หีบศพนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับเรื่อง งานขาวดำนะครับไม่ว่าจะเป็น หีบโลงเย็นนะครับหีบไส้ในนะครับที่ ชาวบ้าน ต้องการความช่วยเหลือในด้านนี้นะครับถือว่า ทางภาคีเครือข่ายนะครับก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับในการช่วยเหลือ แต่ละ งานนะครับหรือว่าแต่ละกิจกรรมนะครับสามารถช่วยเหลือได้ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับต่องานต่อกิจกรรมนะครับสำหรับ โครงการภูพานบ้านหลังสุดท้ายนะครับก็ได้รับการ ร่วมมือจากภาคีเครือข่ายนะครับประชาชน ได้รับ ความสะดวกนะครับผลลัพธ์ที่ ดำเนินการก็ได้รับการช่วยเหลือจากภาคีเครือข่ายนะครับโดยเราไม่ได้ใช้เงิน จาก
ขอเชิญอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอกุดบากครับ เชิญครับอำเภอกุดบากอำเภอโคกศรีสุพรรณเชิญครับ
มา มา บำรุงการบำบัด
ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน ผู้แทนท่านพัฒนาการจังหวัดสกลนคร นายสุรชาติ พรหมดิเรก ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะครับ
กราบเรียนท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยท่านคณะวิทยากร ผู้เข้าร่วม ฝึกอบรมนะครับตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของท่านนายอำเภอ และคณะนะครับที่ ศูนย์ ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานีนะครับ โครงการที่ท่านนายอำเภอทั้ง3อำเภอ ได้นำเสนอนะครับถือได้ว่าเป็นโครงการเป็น action plan ที่ ครอบคลุม มิติของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับสิ่งที่ผม จะเติมเต็มนะครับเป็นเพียงข้อเสนอแนะบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะว่าถือว่าโครงการที่ท่าน นำเสนอเป็นโครงการที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้อย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการ พัฒนาแหล่งน้ำเรื่องฝายเรื่อง โครงการบ้านหลังสุดท้ายโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเรื่องสุขภาพการเกษตรการท่องเที่ยวนะครับถือว่า มีความ ครบถ้วนในความที่เป็นคนมหาดไทยนะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน สิ่งที่ผมจะขออนุญาตฝากไว้เพื่อเป็นการ เป็นการทบทวนโครงการนะครับเติมเต็ม ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในสิ่งที่ท่านคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากในเรื่องของ การใช้ประโยชน์จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปทกช2ค ข้อมูลไทย QM ข้อมูล TPMap หรือว่าจะเป็นข้อมูลทางสาธารณสุขทางเกษตร ซึ่งหลายๆโครงการท่านก็ได้นำเสนอแล้วล่ะว่ามีการใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่เกิด ที่ได้มีการสำรวจ ในรอบปีที่ผ่านมานะครับ สำหรับบางโครงการอาจจะไม่ได้นำเสนอว่ามีการ ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ โครงการที่ท่านทันนะครับก็ อยากเน้นในเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาชีวิตที่เน้นในเรื่องของ need มากกว่า want นะครับต้องไปแยกตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เราก็ไม่ได้ลงลึกถึงขนาดนั้นนะครับคือความจำเป็นเร่งด่วนต้องมาก่อน โดยอาจจะดู one plan ให้สัมพันธ์สอดคล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นแผน หมู่บ้านชุมชนแผนพัฒนาตำบลหรือแผนอำเภอลองข้อดูเพราะว่าถ้าทำตามโครงการแล้วมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการขับเคลื่อนตามแนวทางวันแผนของ กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับประเด็นต่อมานะครับก็ควรจะเป็นโครงการที่ส่งผลสำเร็จเร็ว อาจจะเป็นควิกวินก็สุดแท้แต่ก็มีกรอบห่วงเวลาในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว3 เดือน 6 เดือนก็ สุดแท้แต่นะครับเป็นโครงการที่ไม่จบ ในปีเดียว ควรวางไว้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับให้เหมาะสมกับ timing timeline นะครับ เมื่อท่านนายอำเภอย้ายไปแล้วสมมตินะครับคนใหม่มาก็สามารถที่จะ เดินต่อได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับทำแล้วมันสามารถที่จะตอบโจทย์ KPI ของกระทรวงมหาดไทย ของ กรมการปกครอง หรือของจังหวัดได้นะครับก็ต้องคลี่ดูนะครับว่า KPI เขาวัดเรื่องอะไรครับ ว่าทำงานครั้งเดียวก็ 2 in 1 3 in 1 ไปเลยนะครับท่าน ก็ขอให้พิจารณาเรื่องนี้นะครับ ควรจะทำโครงการในลักษณะที่มัน เกิดความต่อเนื่องยั่งยืนเช่นยกตัวอย่างนะครับ เป็นโครงการกองทุนแก้จน กองทุนพัฒนาสุขภาพ กองทุนพัฒนาการเกษตรกองทุนกล้าไม้กองทุนท่องเที่ยว ก็สุดแท้แต่นะครับเพื่อให้มัน พอมันเป็นกองทุนแล้วมันก็สามารถบริหารจัดการได้ง่ายภายใต้ มติคณะกรรมการที่ท่าน ออกแบบไว้ก็สุดแท้แต่นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอนะครับก็ หรือถ้าจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณ เชื่อมั่นว่าศักยภาพของท่านนายอำเภอก็สามารถที่จะ ประสานความร่วมมือได้ไม่ว่าจะเป็นทางท้องถิ่น อย่างนี้นะครับ ท้องถิ่นก็ถ้าตรงตามบทบาทหน้าที่เขาก็คงไม่ขัดกฎกติกาก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ ประเด็นต่อไปนะครับก็ ควรให้ความสำคัญกับเรื่องโครงการพัฒนาต่อยอดทุนชุมชน เชื่อมโยงสู่ นโยบายที่รัฐบาลกำหนดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ ลองดูนะครับว่าจะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์เกษตรได้อย่างไรท่านจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ OTOP ได้อย่างไรเป็นลักษณะของการต่อยอดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้นะครับ โดยรวมแล้วก็ โครงการที่ท่านจะต้องไป ทบทวนตามที่ผมนำเรียนนะครับก็ต้องตอบโจทย์ในสองเรื่องหลักๆนะครับก็คือเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็ การบูรณาการ ให้เกิดความต่อเนื่องอย่างยั่งยืนกับภาคีภาคส่วนต่างๆนะครับคือหมายว่าให้ฉีกออกจาก โครงการที่ปกติ ไม่เป็นโครงการรูทีนส่วนใหญ่เท่าที่ดูก็จะเป็นโครงการรูทีนส่วนหนึ่งโครงการที่บูรณาการภาคส่วนอื่นก็ ถือว่าเป็นโครงการที่ สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง ประชาชน ได้อย่างแท้จริงแล้วล่ะนะครับเป้าหมายปลายทางของเราก็คือการทำให้ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว มีความเหมาะสมและก็ ต่อเนื่องยั่งยืนครับก็ขออนุญาตเสนอแนะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็จบการนำเสนอนะครับของจังหวัดสกลนครครับขอบคุณผู้บริหารจังหวัดสกลนครนะครับที่ให้ข้อคำแนะนำนะครับกับทีมอำเภอทั้ง3อำเภอครับ